วีรกรรมปราบฮ่อ หลวงพ่อพระใส สะพานมิตรภาพไทยลาว นี่คือคำขวัญของจังหวัดหนองคายเด้อครับพี่น้อง มามื้อนี้ก็มาพบมาพ้อเหมือนเก่าเหมือนเดิมครับ กับช่องนายพงษ์อ้วนพากินพาเที่ยวเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินลูกชิ้นนำกันเด้อครับพี่น้อง มาแซ่บๆ ครับ บ่เว้าหยังหลายพี่น้อง จวดกันเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้มาพ้อกันแล้วครับผม กับนายพงษ์อ้วน คนเก่าคนเดิมครับ เพิ่มเติมคือความแซ่บครับพี่น้องจ๋านะครับ บ่เว้าหยังหลายอย่างครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องนะครับ มากินทอดลูกชิ้นครับ มื้อนี้ก็จะมีลูกชิ้นหมูนะครับ แล้วก็ลูกชิ้นเนื้อนะครับผมพี่น้อง มีสองอย่างครับพี่น้อง แต่ผักแกล้มเฮานี่จุใจครับ มื้อนี้มีบักแตงกวาครับ มีหอมเปรย์ครับผม มีสะระแหน่นะครับ แล้วก็ผักแพวนะครับ ผักชีนะครับ หอมป้อมบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง แซ่บๆ กันครับ บ่เว้าหยังหลายพี่น้อง กับน้ำจิ้มสูตรเด็ดนะครับ น้ำจิ้มลูกชิ้นบ่เว้าง่ายพี่น้องเอ้ย ราดเยิ้มๆ ลงไปเลยครับ ปึ๊บ มาเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ ว่าสิใส่ถ้วยแล้วพี่น้อง ย้านบ่จุใจครับพี่น้อง มาครับ บางคนเพิ่นอาจสิว่า อู้ คือหลายแท้ว่าซั่นพี่น้อง มันบวมซื่อๆ ครับพี่น้อง มันบวมอันนี้ซื่อๆ เอาลงข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะ ลงข้างล่างดีกว่าครับ ตั้งข้างล่างดีกว่า หมู่ว่าสิมาหาว่าซั่นครับ ก็ยังบ่ได้มาอยู่พี่น้อง อ่ะ มากินนำกันแซ่บๆ ครับพี่น้องจ๋า นะครับ มานำเลยเฮาพี่น้อง ซิมก่อนครับผม ขอทายพี่น้อง ผักสะระแหน่แซ่บไหมครับพี่น้อง เดี๋ยวหมู่มาทีหลังให้เขากินทีหลังครับ แตงกวา แซ่บครับ เดี๋ยวผมมักผักอันนี้ครับ ผักสะระแหน่ครับผม กินอยู่หน้าบ้านคือเก่าพี่น้อง แต่ผมอยากแนะนำครับ กินลูกชิ้นนะ ผักอันนี้ก็แซ่บครับพี่น้อง บักหอมเปรย์นะครับ แซ่บครับ โอ้ย ลูกชิ้นเนื้อพี่น้อง กับลูกชิ้นหมู ครับ สองลูกเลยผม เพิ่มเติมคือความอร่อยครับ ผักแต่ละอย่างมันมีเอกลักษณ์ของมัน น้องครับ โอ้ยแมงวันก็ได้เนาะ ฝนสิตก นะครับ ฟ้าขึ้นมาแล้วพี่น้องบ่เป็นหยังครับ อยู่ใต้ฟ้าครับผม บ่ต้องย้าน ยายอ้วนมักกินผักครับ มีผักมาหลาย เมนูง่ายๆพี่น้อง แต่กี้อยู่บ้านเฮาครับ ไปเบิ่งหมอลำพี่น้องไปเบิ่งหนังกลางแปลงเลย ตรงนี้ลูกชิ้นครับผม พ่อกับแม่พาไปเบิ่งหนังพี่น้อยเนาะหนังกลางแปลงพี่น้องเอ้ย ให้กินลูกชิ้น ก็บอกว่าจวดจานกันเลยมันจะเพื่อนๆอยู่กับ ดอก จุผัก เหลือมันเหลือ หอมเปรย์ ผักแพรวนี่มันแล้วแต่คนมักเด้อพี่น้องเอ้ยได้กินกับลาบหมูนี่สุดยอดครับ บางคนก็ว่ากินหลายบ่ดีปากชาพี่น้อง เวลาหมูอ้วนมัก นะครับ มักไผมักมันเนาะพี่น้องเนาะ หมู่ว่าสิมากินน้ำมาครับ บ่เห็น สุดยอด เดี๋ยวบอกว่าจังซี่เลยพี่น้องสิเลย จังซี่นะครับเก่าไว้แล้ว ลมไวๆพี่น้อง ผมแบ่งซื้อมาครับลูกชิ้นเนี่ยซื้อมา2ถุงถุงละ35บาทครับพี่น้องแต่บ่ได้ทอดบ่ได้นะครับ ทอดอย่างละเท่าไหร่27ลูกพี่น้อง28ลูกเพราะผมเอาถ้วยหน่อยนะครับถ้วยแกงเขานี่แหละมาตวงเบิ่งครับพี่น้องมันเตรียมถ้วยพอดีเลยเอาสำนันพอครับผมมาแซ่บอีหลีพี่น้อง โอ้ บางคนก็ว่ากินข้าวแม่มันบ่เต็มปากเลยพี่น้องมึงแซ่บครับแม่เนี่ย สะใจจะพักอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ม่วนเขาเว้ย บ่ค่อยว่างพี่น้อง เมื่อได้ว่างก็จังได้ถ่ายคลิปก็ได้ บ่เป็นหยังครับ ค่อยเป็นค่อยไปครับผม มากินข้าวกับพี่กับน้องก็ดีใจแล้วพี่น้อง แซ่บดี สอนสามเลยป่ะพี่น้องเข้าปากลมป่ะล่ะสอนสามเลยเด้อนี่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 ครับผม กินกับแกงเข้ากันได้เยอะพี่น้อง กินน้ำ กินน้ำนั่น ม้วนผักบนมัน ม้วนผักมันก่อนเนาะ นะครับเบิกก่อนเนาะ ถ้าเขาไปลูกนึงกันเนาะ สุดยอด ดูดนิ้วห้ามเลยพี่น้องแซ่บแห้งเลย แจ่ว เข้ากัน แก้วเลยพี่น้องแก้วเลย ครับ สุดยอดครับ หาหม่องตีบ่ได้ อันนี้ครับผัก หอม ผักชีหอมป้อมนะพี่น้องเอ้ย นั่งหน้าบ้านน้องกองครับรถแล่นไปแล่นมา ขอโทษพี่น้องพร้อมเด้อครับ ครับ ก๋วยเตี๋ยวเลยพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยว โอ้หลายเลยแมงวันเนาะ ครับครับ น้ำจิ้มจี๊ดจ๊าดเลยครับ มาแล้วพี่น้อง มาแล้วเพิ่นมาแล้ว สุดยอด แซ่บครับพี่น้องมาหมูมาหอดพอดีพี่น้องเกือบเบิด เหลือบ่ได้กินน้ำผมแล้ว แซ่บ หยวดรถได้ผมเนาะหิวข้าวเนาะนะครับสวยเหรอ ได้ยินแต่เสียงรถพี่น้อง โอ้ยแมงวันก็ได้พี่น้องเอ้ย โอ้แซ่บดีพี่น้องเอ้ย ลูกชิ้นมันเป็นลูกชิ้นแท้ครับผม ไปขอซื้อเพิ่นมานะครับ ตอนแรกผมได้ยินว่าลูกชิ้นบุรีรัมย์เพิ่นแซ่บนะครับพี่น้องว่าไปหาซื้อบ่ได้เดี๋ยวนี้ครับ เอาใช่ละครับพี่น้อง มื้อนี้ก็แซ่บแล้วเนาะพี่น้องเนาะแซ่บนำกันแซ่บอีหลี นะครับถ้าเกิดมีโอกาสนะครับ สิได้ไปหาพี่หาน้องนะครับผู้ใดว่างก็ คอมเมนต์มาได้ครับว่าอยากให้ไปหาอยู่ไสเนาะพี่น้องเนาะอยากให้ผมหาหยังมาสู่พี่สู่น้องกินก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ วันนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับหลายๆที่ได้แวะเข้ามาเบิ่งและติดตามนะครับ ช่องนายพงษ์อ้วนพากินพาเที่ยวและพี่น้อง ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดรูปกระดิ่งอยู่มุมข้างล่างนี่เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ อยู่มุมข้างล่างนี่ครับพี่น้องเนี่ยอยู่หม่องเนี่ย นะครับ กดเข้าไปโหลดครับพี่น้อง ก็สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของนายพงษ์อ้วนเองนะครับพี่น้อง จังได๋ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับวันนี้นายพงษ์อ้วนก็บายครับผมขอบคุณครับ เบิ่งกันแล้วก็อย่าลืมพากันกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกระผมแหน่เด้อครับ